สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ100 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ ผมสามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆได้ทั้งวันเลยนะครับ แต่ในกรณีที่นะครับติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นวันปกตินะครับ ซึ่งผมก็มีงานประจำทำเช่นกันนะครับ ก็มีหลายๆช่องทางนะครับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ ช่องทางแรกนะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เข้าไปนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ซึ่งนะครับวัตถุมงคลของเรานะครับ ลงแล้วนะครับก็จะมีนะครับข้อมูลแน่นๆนะครับ ให้เพื่อนได้ศึกษานะครับ เผื่อมี นะครับรุ่นไหนอะไรยังไงที่เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ทักแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ทั้งเบอร์โทรนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งเพจนะครับ นั่นก็คือ นะครับนี่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ดูแลทั้งหมดนั่นแหละครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งแอดมินของเราก็นะครับ character ก็แตกต่างกันไปนะครับ เพื่อนๆนะครับ เคยซื้อขายกับแอดมินท่านใดก็นะครับ ก็สะดวกทางไหนก็ลองเข้าไป นะครับ เพื่อนๆก็ราคา นะครับเปิดอยู่ที่เราราคาไปอยู่ที่เพื่อนๆนั่นเองนะครับ ชอบแบบไหนอะไรยังไงก็หรือ นะครับ ติดต่อผมโดยตรงนะครับ นั่นก็คือ Facebook นะครับเพื่อนนะครับ หรือไม่ก็ Line แอดนะครับเพื่อนนะครับก็ นะครับ 0970195618 นะครับแอดไลน์กันเข้ามาเลยนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้นะครับก็นะครับ เราจะมาพบกับ มีดในตำนาน นะครับที่หายากแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ราคาก็สูงมากแล้วด้วยนะครับนั่นก็คือรุ่น นะครับหอระฆังปี 60 นะครับซึ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นนะครับ 1.5 นิ้วนะครับขนาดสาลิกา 1.5 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะตอกระฆังตรงนี้แล้วก็หมายเลขฝั่งนี้ตรงนี้นะครับ มวลสารก็จะอุดที่ด้ามตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เต็มนะครับ ก็บางทีจะอุด คืออุดไม่เต็มนะครับ ก็คือไม่ได้หลุดล่อนออกมานั่นเองนะครับก็สภาพเดิมนะครับเพื่อนนะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเคอยู่นะครับสำหรับมีดเก่าปีลึกนะครับที่มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นมีดวาระที่น่าสะสมที่สุดนะครับเพราะว่าปลุกเสก4วาระกับอีก1ไตรมาสเต็มๆนะครับ4วาระของปี 60 นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเสา5ปี 60 นะครับ แล้วก็อีกหลายวาระเลยนะครับโดยเฉพาะไตรมาสนี่นะครับปลุกเสก3เดือนเต็มๆเลยนะครับหลวงพ่อเสกทุกวันเลยนะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมเขาก็ถือว่าใช้นั่นแหละครับเพื่อนๆนะครับไม่ได้เป็นมีดสภาพ เก็บนะครับแต่ก็ไม่ได้ช้ำอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเขาใส่ซองนะครับเวลาเขาบูชาพกติดตัวเขาจะใส่ซอง ที่ จะนะครับตามกาลเวลาก็น่าจะเป็นที่ซองนะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับซองก็เปื่อยไปเลยนะครับซึ่งใครที่นะครับเช่าหาวัตถุมงคลทางร้านนี่ก็จะมี ซอง ผ้าเพิ่มให้อีกนะครับแล้วก็พันจีวรที่มีดให้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับซึ่งจีวรก็เป็นจีวรแท้ๆที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับและหลวงพ่อท่านก็ห่มครองอยู่นะครับก็บูชามานะครับแล้วก็เสกซ้ำอีกรอบนะครับเพื่อนนะครับ มีดในตำนานนะครับ นอกจากปี 60 ที่ต่อโค้ดตัวพระแล้วก็จะมีปี 61 แบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ อันนี้คือมีดขนาดปากกานะครับ 2.5 นิ้วนะครับต่อโค้ดพัด97 แบบนี้เลยนะครับ นะครับ มีดแท้ๆดูง่ายก็ต้องแบบนี้เลยนะครับไม้คูณตายพลายนะครับมีรอยจานนะครับ แบบนี้เลยนะครับลายมือหลวงพ่อแท้ๆนะครับซึ่งก็มีแบ่งปัน1เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ หายากแล้วนะครับเพื่อนนะครับไปหาดูได้นะครับช่วงนี้ไม่มีหลุดเข้ามาเลยนะครับคนก็เก็บกันหมดแล้วนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นนะครับขนาด5นิ้วนะครับลายกงจันทร์ลายแบบนี้นี่ถือว่าเป็นลายที่หายากนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็มีรอยจาน ที่ฝักแบบนี้นะครับถึงแม้จะเลือนลางแต่ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็ลูกค้านะครับ จองนะครับแต่ก็ยังไม่โอนสักทีนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับด้วยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตกลงยังรับอยู่ไหมนะครับบอกเลยว่าหายากนะครับ แท้ดูง่ายนะครับถ้าเก๊เล่มนี้นะครับคืน2เท่าเลยนะครับ ดูง่ายนะครับจากลายนี่เป็นลายที่หายากนะครับถ้าปีลึกๆนะจะนิยมมากนะครับ ถือว่าสภาพสวยเลยเล่มนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ รุ่นนะครับพยัคฆ์บินนะครับ ขนาด3นิ้วนะครับใบมหาชนวนแบบนี้นะครับ สร้างเพียง20เล่มเท่านั้นนะครับด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับก็ ยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นนะครับใบเหล็กธรรมดานะครับจำนวนการสร้าง108เล่มนะครับซึ่งวันนี้ก็ปิดไปอีก1เล่มนะครับเหลือ1เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนใครที่สนใจนะครับทักแอดมินไปได้เลยนะครับข้อมูลก็ลงไว้ในเพจนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นนะครับลูกอม ชานหมากแบบนี้นะครับ ลูกอม ผ้าจีวรหลวงพ่อนะครับ เป็นลูกอมชานหมากนะครับก็ ลุ้น เนื้อด้วยนะครับเพื่อนนะครับ ก็เป็นซีลเดิมแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปแกะ ลุ้นเอาเองนะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับแต่จะเป็นตะกรุดจะเป็นสาริกาหรือจะเป็นอะไรนั้นก็เพื่อนๆก็ลองไป ลุ้นเอาเองนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้ราคาเดิมด้วยนะครับที่ นะครับเคยเช่าหากันนะครับถึงจะเป็นสีผึ้งปี62นะครับตลับแอปเปิลแบบนี้หายากแล้วนะครับประสบการณ์ดีนะครับพ่อค้าแม่ค้านี่นิยมมาไปใช้นะครับหรือว่า จะเข้าหาเจ้านายนี่ก็เป็นเลิศนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านสำเร็จวิชาสีผึ้งมาจากหลวงลุงหมึกนะครับ ท่านเสกสีผึ้ง จนเรียกว่า นะครับมีประสบการณ์ดีนะครับ ก่อนที่ท่านจะมาเสกมีดจนโด่งดังท่านก็เสก สีผึ้งตะกรุดบลัดขิก นะครับไว้ก่อนแล้วนะครับท่านถึง ท่านโด่งดังในทางนี้อยู่แล้วนะครับถึงมาสร้างมีดหมอจนโด่งดังนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นมีดวัดเขาล้อก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ เหล็ก นะครับเหล็กที่ไม่ต้องปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องไปถามชาวบ้านแถววัดเขาล้อดูนะครับ ว่าเหล็กศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ เหล็กท่อนเล็กๆนะครับนิ้วเดียวนะครับราคานิ้วละ300คิดดูนะครับเพื่อนนะครับ แล้วตีเป็นมีดนะครับ จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ หรือจะเป็นมีด นะครับ วัดสร้างนะครับปี 64 นะครับด้ามแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสนาทั้งปวงนะครับ1ปีนะครับก็มีเพียง50เล่มเท่านั้นนะครับและอยู่ที่ผมนี่10เล่มนะตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็ปิดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนนะครับใกล้หมดแล้วนะครับหรือจะเป็นมีดขนาดปากกาไม้ขนุนตายพายแบบนี้นะครับปี 64 ก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ สาริกาไม้คูณ ตายพายก็มีนะครับปี 64 นะครับ หรือจะเป็นเลื่อนสำรศักดิ์นะครับ 1.5 นิ้วแบบนี้ครับสร้างเพียง400 เล่มนะครับหายากแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ก็มีคนมาปิดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ เลื่อนรุ่นแรกนะครับ ที่ ตอก คำว่าเจ้าคุณนั่นเองนะครับปกติแล้วมีดของหลวงพ่อเนี่ยจะตอกหลวงพ่อนะครับหรือไม่ก็คำย่อเป็นรอพอพัดนะครับ แต่รุ่นนี้นี่ตอกเจ้าคุณเลยนะครับเพราะว่า ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์จากพระครูนิวิตปุญญากรนะครับมาเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับถือว่า นะครับเลื่อนไปเป็นชั้นราชเลยทีเดียวนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นมีดวัดนะครับก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับลายเสมาครึ่งใบนะครับเสมาเต็มใบ น่องสิงนะครับเพื่อนๆนะครับก็มีแบ่งปันนะครับหรือจากลายก็มีนะครับ ส่วนมีดเลื่อนสำหรับสัก5นิ้วนะครับ ผม ตั้งแต่ มีดออกมานี่ผม นะครับปล่อยบูชาไปประมาณสัก50เล่มได้แล้วมั้งครับ ขาดมือไปอยู่ 3-4 วันนะครับวันนี้เข้ามาอีก6เล่มปิดไปแล้ว1เหลือ5นะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับเหลือ5เล่มเท่านั้นนะครับ หมายเลขอะไรนั้นทักถามแอดมินได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ นิยมมากนะครับเพราะว่าลายตอกนี่สวยงามมากนะครับเป็นลายยันคูแบบหลวงปู่เทศวัดสาทะเล นะครับก็จะมีนะครับ นะโมพุทธายะนะครับพระเจ้า5พระองค์นะครับแล้วก็จะมียันตรีนิสิงเหนะครับ คุ้มครองป้องกันนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นก็เลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกปี 64 นั่นเองนะครับ ตั้งแต่มีการสร้างมีดมานี่นะครับ นี่ถือว่าเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกนะครับเพื่อนนะครับ5นิ้วนี่สร้าง 1,500 เล่มนะครับตอนนี้หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับผมก็อยากจะ รับเข้าเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับแต่มันไม่ค่อยมีของนะครับ น้องก็บุกมานะครับเที่ยวหาวิ่งหาให้ก็ได้มาอีก6เล่มก็ปิดไปแล้ว1เหลือ5นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับแล้วก็อยากจะ เอามาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับนั่นก็คือมีดวัดสร้างเองนะครับปี 62 นะครับต่อโค้ดพัดใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นโค้ดพัดใหญ่นะครับจำนวนการสร้างเพียง 98 เล่มนะครับในปี 62 นะครับ มีดชุดนี้จะอยู่เฉพาะลูกศิษย์ใกล้ชิดและก็กรรมการวัดเท่านั้นนะครับเป็นการลองตีมีด โค้ดพัดใหญ่นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับ โค้ดพัดใหญ่เนี่ยจะตีมีดเล็กนะครับจะเป็นที่เห็นก็จะมีสาลิกานะครับแต่ไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็น 2.5 นิ้วแล้วก็3นิ้วนะครับส่วนใหญ่ตี3นิ้วนี่เยอะเลย นะครับมีดใหญ่จะไม่ค่อยตีนะครับ ดังนั้นนี่ในมีดใหญ่เนี่ย มีน้อยแล้วนะครับยังมาเป็นมีดที่มีหมายเลขด้วยนะครับอย่างเล่มนี้นี่หมายเลข1นะครับจำนวนการสร้าง98เล่มนะครับเล่มนี้หมายเลข1นะครับอยู่กับอันนี้ลูกศิษย์ใกล้ชิดจริงๆเลยนะครับแล้วน้องเนี่ยเขาไปบุกมานะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปันให้ผมซึ่งนะครับเล่มนี้ไม่เปิดราคานะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าโค้ดพัดใหญ่ที่ผมเนี่ยหมดแล้วนะครับดังนั้นถือโอกาสเก็บเล่มนี้นะครับที่หายากนะครับมีหมายเลขนะครับก็คือหมายเลข1นั่นเอง นะครับแล้วแถมยังเป็นลายนิยมนะครับกงจักรนารายณ์แบบนี้นะครับเพื่อนนะครับเมื่อเทียบกับกงจักรนารายณ์ปี61นะครับเพื่อนนะครับสวยงามนะครับเอกลักษณ์นะครับแท้ดูง่ายสบายตานะครับไม่ว่าจะเป็นแหมเป็นลายตอกนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีรอยจานนะครับ นี่เลยนะครับ ลายมือหลวงพ่อแท้ๆก็เป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆนะครับ แคปไว้ศึกษาได้นะครับ อันนี้เป็นปีลึกจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับ เจ้าของมีดเดิมนะครับใบนิดนึงนะครับเป็นพระนะครับและเป็นผู้ที่ครอบครอง มีดเสาห้าปี60เยอะที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลือแค่ไหนแล้วนะแต่ที่แน่ๆมีทุกไซส์นะครับ เป็นพระนะครับท่านนี้นะครับแล้วน้องที่ไปบุกมาเนี่ยเขาเคยไปบวชด้วยนั่นเองนะครับ ก็เลย ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็เปิดมาไม่เบานะครับถึงจะคุ้นเคยก็ราคาไม่เบาเลยนะครับ เอาคิดว่าราคาที่น้องเขาเช่ามาเนี่ยเขาเปิดต่อไม่ได้นั่นเองนะครับจนตอนนี้เขา ต้องมาเปิดให้ผมในราคาทุนที่เขาเอามา คิดว่าราคาทุนก็ยังแรงนะครับแต่ผมไม่ซีเรียสนะครับราคานี้นะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับก็คือตั้งใจจะเก็บ โค้ดพัด98ใหญ่ไว้สักเล่มอยู่แล้วนะครับแล้วที่เอามาก็เปิดหมดนะครับผมจำได้ว่าผมมีรุ่นนี้นะครับที่สร้าง98เล่มเนี่ยผมได้มาประมาณสักผ่านมือผมสัก 3-4 เล่มนี่แหละนะครับแล้วก็ไปหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้อีกไหมจนวันนี้นะครับได้หมายเลข1ก็ดีใจนะครับเพื่อน นะครับก็ถือว่า และเป็นลายแบบนี้ด้วยนะครับ เป็น กงจักรลายนะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับเพื่อน ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ มีลูกค้าผมท่านหนึ่งนะครับเป็นลูกค้าใหม่แต่ท่านก็จะ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับก็พยายามจะเก็บมีดวาระของวัดปีลึกๆนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับก็อยากจะพูดผ่านคลิปนี้นะครับว่าคนที่เขาเล่นหามีดวัดนี่เขาเก็บทุกลายนะครับเขาจะไล่เก็บ ปีลึกๆแล้วก็เก็บทุกลายนะครับ ซึ่งมีด ของวัดสร้างเองเนี่ยมันเป็นมีดที่คลาสสิกครับถึงจะไม่มีหมายเลขก็เถอะนะครับถึงจะไม่มีหมายเลขแต่ถ้าเป็นปี 60 61 62 พวกนี้นี่จะมีน้อยอยู่แล้วนะครับพบเจอน้อยนะครับแล้วก็ของเก๊มันก็เกลื่อนนะครับ ถ้าจะหาของแท้ๆเนี่ยมาที่ร้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับใครที่อยากรู้ว่ามีดเก๊แท้นะครับถามผมนี่แหละไม่ต้องถามใครแล้วนะครับ กว่าผมจะ ศึกษาได้กว่าผมจะถ่ายรูปมาให้เพื่อนได้ศึกษานี่ ผมบุกแล้วบุกอีกนะครับ โดยเฉพาะเล่มไหนที่มีรูปถ่าย ประวัติชัดเจนที่สุดนะครับผมจะเอามา เก็บไว้เลยนะครับต่อให้แพงแค่ไหนผมก็จะบุกมานะครับแล้วก็จะมาถ่ายรูปเก็บไว้นะครับแล้วก็ศึกษา นะครับแล้วก็จะได้ซ้ำๆแบบนั้นมา3เล่ม4เล่มนั่นแหละนะครับถึงจะมั่นใจได้ว่าเป็นมีดแท้โค้ดแท้นะครับ ผมถึงกล้าที่จะถ่ายรูปแล้วก็เผยแพร่ไปนะครับในตอนนี้นี่นะครับแอดมินกลุ่มหลายๆท่านนะครับเพิ่งเข้ามาเล่นหา นะครับเขาไม่เคยมีมีดผ่านมือเท่ากับผมเลย นะครับบางท่านเนี่ยนะครับบ้านอยู่ติดวัดแท้ๆนะครับเป็นแอดมินนะครับแต่ไม่เคยจับเลยครับมีดปี60นะครับ61อย่างนี้ไม่เคยจับนะครับ หลายๆท่านก็ทักมาถามผมด้วยนะครับมาศึกษา นะครับมาถามผมเลยแหละถามวิชานี่แหละ นะครับว่าปี60เป็นยังไงแท้ไหมปี61เป็นยังไงนะครับ สุดท้ายก็ยังมีเห็นว่ามีการซื้อขายมีดเก๊กันอยู่ นะครับ ซึ่งก็ อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงทีนะครับเพื่อนนะครับแต่ที่ร้านนี่ครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับเก๊คืน2เท่านั่นเอง นะครับใครที่อยากได้มีดแท้ๆมาเลยนะครับที่ผมนี่แหละ นะครับ มีเยอะนะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยถือว่าเป็นร้านใหญ่แต่ว่าจะตรงสเปคเพื่อนๆไหมนะครับก็ไม่ได้มีครบทุกรุ่นนะครับเพราะว่า มีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับโดยเฉพาะมีดวาระปีเก่าๆลึกๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่ผม เปิดเช่าบูชาแบบโอ้โหแบบ ถล่มทลายก็คือมีดวาระเก่าๆนั่นเองนะครับ เพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบแบบนั้นนะครับแพงไม่ว่านะครับไอ้คำว่าแพงเนี่ยมันก็อยู่ในหลักที่ ไม่ได้แพงจริงๆนะครับมันก็ยังอยู่ในหลักที่เขาสามารถเช่าหาได้เพราะว่า คนที่ชอบวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ หลักแสนเขาก็ยังเช่านะครับ อย่างใน Facebook Fanpage หรือ Facebook ของผมก็นะครับจะประมาณนี้นะครับเพื่อนก็เข้าไปศึกษากันได้นะครับอย่างโค้ด ปี 60 นี่อย่างตัวนี้ตอกแล้วมันกระเด้งนะครับ โค้ดกระเด้งก็ยังดูง่ายนะครับ ให้จำไว้เลยนะครับนี่นะครับตรงนี้มันจะไม่กลมนะครับมันจะไม่กลม นะครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆมันง่ายมันก็เหมือนกันนะครับดูกี่ครั้งก็เหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้ชัดเลยครับอันนี้มาจาก9นิ้วเลยนะครับ9นิ้วแล้วก็ เจ้าของมีดนี่ระดับ กรรมการประกวดเลยนะครับ อยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะครับผมเช่ามานะครับอย่างของ เสา5ปี60อันนี้ก็คือลูกศิษย์ใกล้ชิดเลยนะครับเอามาแบ่งปันผม นะครับ มีที่มาที่ไปหมดนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัว นะครับแล้วก็ นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ พระปิตานะครับใกล้ออกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝังเม็ดยาอย่างตอนแรกที่ผม เคยเรียนเพื่อนๆว่าเม็ดยาฝังข้างหลังแต่ฝังข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เม็ดยาทองคำนะครับจะมีนะครับ100 องค์นะครับ1ลังเนี่ยจะมี1องค์เท่านั้นนะครับก็มีแค่100องค์นะครับดังนั้นนี่ผม ได้มาที่ยอดมันเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับได้มาก็ผมจะคละให้เพื่อนๆเอาไปลุ้นกันเองนะครับใครได้ช่วยทักบอกผมด้วยนะครับอย่างครั้งที่แล้วนี่นะครับ4เหรียญเงินก็มีท่านหนึ่งนะครับได้คนเดียว2เหรียญเลยนะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบ น่ายินดีมากนะครับ แล้วก็ ส่วนใครที่จองมีด คู่บารมีนะครับยังตกค้างนะครับในเรื่องของ7นิ้ว นะครับ9นิ้วไม่มีนะครับมีแต่7นิ้วกับชุดกรรมการเนี่ย นะครับ ผมถามผู้สร้างแล้วแล้วก็โทรไปถามช่างนะครับผมรู้จักช่างคนนี้นะครับบังเอิญนะครับ เขาก็บอกว่าเขาทำอยู่นะครับทำคนเดียวนะครับงานมันเลยออกมาช้านะครับ ซึ่งนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับที่นะครับ เป็นคนรับจองให้แต่ก็บอก อีกครั้งหนึ่งครับว่าผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับมีดรุ่นนี้เลยนะครับ ผมได้แค่ค่าจัดส่ง100 บาทเท่านั้นนะครับซึ่ง นะครับบางท่านก็ส่ง2รอบนะครับหากค่าส่งแล้วก็นั่นแหละครับได้แค่นั้นเลย นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นศูนย์จองนะครับ ซึ่งผมก็แค่รับจองให้เพื่อนๆแล้วก็ รับยอดเป็นแสนนะครับแล้วก็ติดตาม ให้จนครบแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับก็มีหลายๆท่านสงสัยก็ทักมาถามก็พูดผ่านคลิปนี้เลยนะครับรอนิดนึงนะครับก็ตามเขาแหละครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะครับใครที่อยากได้มีดแท้ๆรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการก็มาที่ร้านเลยนะครับ หรือจะโทร 0970195618 นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับหรือไม่ก็ Facebook Fanpage นะครับแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสยาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม